<laughs> อยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากครับผม หนาหานเฮาตอนนี้กำลังพี่น้องเฮานะครับผมพี่น้องบ้านโนนแต่กำลังถือสาถือเสือ ออกมาปูจองที่จองทางอยู่พี่น้องผู้ใดพี่น้องแพ็กน้ำเต็มหนาหานพี่น้องบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อันเพิ่นเอามาเต่งสาดไว้พี่น้องหาล่มปลิวซะเด้ แม่ก็ไม่กินเหมือนกันค่ะย่านคือกันแม่นอีหลีเด้อครับผมย่านอีหลีพี่น้องเขียดกบอึงหวกมันสิแม่พี่น้องบ้าวเบิดย่านอีพี่น้องมันเป็น ถามว่าผู้อื่นกินเบิ่งมันเป็นตาแซ่บบ่มันเป็นตาแซ่บพี่น้องแต่บ่คิดอยากนะเพื่อนพี่น้องมันเป็นตาย่านพี่น้อง นะครับผม รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่เจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ยังบอกกลุ่มอ่าจองตั๋วนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดคืนนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างเด้อพี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมอันนี้ไปไต่ไปที่พี่น้อง ตอนนี้มือนี้ไต่ไปที่เงียบเหงาแน่จะหน่อยพี่น้องเพราะว่าได้น้องได้เสือห้อไปอยู่ในศาลาหมดแล้วนะครับผมไปอยู่ในศาลาหมดแล้วนะครับผม พ่อกลับไปอยู่ในศาลาหมดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็น้องฟุตตี้นะครับผมน้องฟุตตี้พี่น้อง รอออดิชั่นฤดูกาลหน้ามาลามาลาการโชว์ นะครับผมนี่ แต่ฮะแต่เวทีเขาพี่น้อง แม่รอในกลุ่มเราลูกเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่เจอกันในกลุ่มเด้อ จิ้มลิงก์ด้านล่างพี่น้องซื้อว่าจองตัวกลุ่มปิดขึ้นนี้นะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบแปดบาทนะครับผม กูเห็นอยู่มอง ข้างล่างนี่ เอาใส่ในกูกูไม่เอาจากสีฟันแปรงมันนี่กูได้สบู่ฟ้าเลยแปรงฟัน แม่รอในกลุ่มแล้วลูก ครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผม พี่น้องบรรยากาศหลังหานเขาพี่น้อง บ่มีฝนพี่น้องผู้ใดผู้ใดห่วงฝนห่วงหยังบ่ต้องห่วงพี่น้องบ่มีฝนเด้อ นะครับผมฟ้าแจ้งจ้างปังอยู่พี่น้องครับผมซอแจ้น้ำกันมื้อคืนกับฝนบ่ตกพี่น้องมื้อคืนเขาเหลืออยู่ที่อำเภอ อำเภอภูเขียวชัยภูมินะครับผมเดินทางมาหาพี่หาน้องทาง เมืองมหาสารคามกับบ่ไก่ไปได้พี่น้องนะครับผม สิบเจ็ด สิบแปดนี้นะครับผมพี่พี่แม่แม่คนไหนที่ว่างนะครับผมอยากมาร่วมสนุกร่วมจอยนะครับผมกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงมีหกโนพุสกรเด้อสิบเจ็ด สิบแปดนี้นะครับผมสนามโรงเรียนบ้านคอรอนแคนนะครับผมบอสนกพงศกรพร้อมกับบอสนุนะครับผมจัดวันไหลสงกรานต์ย้อนหลังให้ลูกๆหมอลำเสียงของเรานะครับผมได้ม่วนได้จอยย้อนหลังพี่น้อง พักผ่อนนะครับผมหลังจากที่ on tour เดินทำงานหมอบความสุขครับพี่น้องทุกพื้นที่ตัวประเทศนะครับผมมาเหนื่อยล้าเพราะแห้งเลยพี่น้องนะครับผมสิบเจ็ด สิบแปดนี้งดรับงานนะครับผมบอสนกพงศกรบอสนุพนิชพลนะครับผมจัด ความม่วนความซืน เสิร์ฟความสุขให้ลูกๆหมอลำเสียงของเฮานะครับผมในมวลกันสิบเจ็ด สิบแปดนี้นะครับผมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผมเอาน้องยูเลียตัวนี้พี่น้อง น้องยูเลีย
สวัสดีจ้า
หัวใจลงรถเตี๋ย หัวใจลงรถพี่น้อง น้องเบิร์ดน้องอายมาถึงหรือยังจ้าน้องเบิร์ดถาน้องอายมาหรือยังจ้าอีหลาหน่อยกำลังมากครับผมตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับผมเอาพี่น้องครับผมประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมวันที่สิบเจ็ด สิบแปดที่จะถึงนี้นะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ว่างนะครับผมอยากมารวมมวลรวมซืนกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมสิบเจ็ด สิบแปดนี้บอสนกพร้อมกับบอสนุนะครับผม จัดวันไหลเสียงวิหกย้อนหลังให้ลูกๆหมอลำเสียงของเฮานะครับผมได้พักผ่อนได้ม่วนได้ซื่นพี่น้องนะครับผมชมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงด้วยพี่น้องเด้อสนามโรงเรียนบันคอรอนแค่นะครับผมจัดอยู่ที่โรงเรียนของน้องอาไอเลยนะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อสิบเจ็ด สิบแปดนี้นะครับผมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงเด้อพี่น้องเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันเด้อครับผมพี่น้องมามวนมาซื้อน้ำกันเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับผมน้องอายไม่ได้นอนบนรถบ้านเหรอคะยังมาไม่ถึงนะครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศอะไรไว้ที่เฮานะครับผมตอนนี้สาดเสื้อกระเต็มพี่น้องพูดนะ ทางพุ่นอีเมียเฮากับว่าแต่ออกมาปูพี่น้อง ออกมาปูสาดแล้วนะครับผมพูดนะ นี่ นี่พี่น้อง เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังเคลียร์กันอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องพูดนะ พูดนะโอ้ยมีหดมีหดแพ็กน้ำพี่น้องเตรียมกันแล้วนี่เพิ่นเอามาเตรียมการไว้แล้วพี่น้องนะครับผม เตรียมการไว้พี่น้องพกน้ำมาเพราะเป็นน้ำซื้อได้พี่น้องน้ำวัดนี่เบิ่งส่งน้ำวัดแท้ๆพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศด้านหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันนะครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตัวกูปิดขอบพระคุณบัตรฟรีห้าสิบใบจากแม่วิเยอรมันด้วยนะครับผมแม่วิเยอรมันบัตรห้าสิบใบแจกบัตรฟรีกลุ่มปิดคืนนี้พี่น้องผู้ใดที่ ยังบ่ซื้อบัตรจองตัวจิ้มลิงก์ล่างเลยนะครับผมหรือว่าบัตรฟรีสิบมีการแจกแบบใดพี่น้องรอติดตามนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินกลุ่มปิดมาแจ้งนะครับผมพี่น้องครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศด้านหน้าเวทีบ่มีฝนพี่น้องนะครับผมฟ้าแจ้งจ้างปังพี่น้องพุ่นนะเอาเบิ้งพี่น้อง พี่น้องและคนห่วงนะครับผมย่านฝนย่านฟ้าย่านฝนตกพี่น้องบ่ตกพี่น้องพุ่นนะ ฟ้าแจ้งจางปังเลยเด้อพี่น้องเด้อมากันเยอะๆนะครับผมวัดสมศรีบ้านโนนแต้ขึ้นนี่ตำบลท่าสองคอนพี่น้องอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับผมการแสดงเริ่มที่สามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมคืนนี้วัดสมศรีบ้านโนนแต้ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับผมกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะพี่น้องเด้อมาเจอกันนะครับผมมีกลุ่มปิดบอสิบสี่ สิบห้านะครับผมน่าจะมีมือแรกนะพี่น้อง บาเบอร์ตื่นมาเห็นกลุ่มปิดไลฟ์สิบสี่ สิบห้าน่าจะมีตอนเย็นนี้นะครับผมสิบสี่ สิบห้ามื้อนี้ก็มื้ออื่นพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันเยอะนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจลูกหลานมาลำเสียงหมูนกประสกรด้วยพี่น้องเด้อร้อยห้าสิบเก้าบาทสมลำสดแจงพี่น้องคืนนี้เจอกันในกลุ่มปิดนะครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณสำหรับมื้อนี้นะครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับผมทุกแรง support จากพี่จากน้องทางบ้านสุขุทุกคนนะครับผมขอบพระคุณบัตรฟรีจากแม่วิเยอรมันนะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องมอบให้นะครับผมที่เข้าไปรอในกลุ่มปิดแล้วนะครับผมเจอกันในกลุ่มปิดนะครับผมสำหรับมื้อนี้บาวเบิร์นนักลินแอดมินหมอลำเสียงหมูนพศกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณสวัสดีครับผม มีหมองว่างบ่ดอมีครับผมนะ เดินโกงอยู่พี่น้องท่าบทก็มีพี่น้อง ไลน์มองอยู่พี่น้องมาเด้อครับผมมาเด้อเจอกันในกลุ่มปิดนะครับผมบ๊ายบายพี่น้องเจอกันนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ